เล่นดนตรีสมัยก่อนคือเทปยังทันเนาะรู้จักนะเทปใช้วิธีการฟังแล้วมาแกะเล่นอันนั้นคือการแกะเราจะไม่ชินกับการที่มีโน้ตมาวางแล้วเล่น
เข้าใจ
และผมเป็นคนที่อ่านโน้ตไม่ได้ ทุกวันนี้ก็อ่านไม่ได้ ในความหมายหมายถึงว่า เอากระดาษโน้ตมาถึงวางปุ๊บแล้วบอกให้เล่นอ่ะผมทำไม่ได้
จับมือ
ทำไมอ่ะเหมือนกัน
เหมือนกัน
<laughs> ใช่เพราะว่าเขาเรียกอะไร sight read อ่ะเอามาวางปุ๊บแล้วเล่นไม่ได้
ไซรีเนี่ยตกไซรีชิบหายไว้ป่วง
ใช่แล้วก็ไม่ได้ที่บ้านสมเด็จปุ๊บก็มาสอบที่จันทรเกษม
อ่าก็ไม่ได้อีก
มาสอบจัน ไม่ได้ จริง ๆ ก็ไม่ได้แหละ
เอาเหรอ
ใช่ แต่ว่าเขาฝากให้ร้านที่ขายเครื่องดนตรีที่โรงเรียนมัธยมมาแหละ
Music Collection
ไม่ใช่บอกได้เพราะว่าเขามีบุญคุณกับเราอยู่
อ๋อล้อเล่นแซว ใครนะ
บูเซ่แอนด์ฮอก
อ๋อ
เขาก็ฝากให้ เราก็ได้เรียนคีย์บอร์ด จนรุ่นพี่มาสัมภาษณ์พี่โบ๊ทได้เล่นเบสนะคนเนี้ย
อ่าอ่า
นาโบ๊ทอะแล้วก็ถามว่าอยากเป็นอะไร อยากเป็น SoundEngineer ก็บอกไอ้เหี้ยที่นี่ก็ไม่ได้สอน sound นะเว้ย ไม่มีอ้าวกูมาผิดที่อีกแล้วเหรอ ก็มันไม่มีที่ไหนจริง
<laughs>
ๆ แต่เราก็อ่ะชั่วโมงนั้นแล้วก็เรียนไปก็ได้เพราะในช่วงที่เราสอบเราหันไปเห็นเฮ้ยที่นี่แม่งมีตู้ลำโพงเดี๋ยวมันต้องมีอะไรให้กูทำแน่นอน
อ่าฮะ เรียนไป อ่า